สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามารู้จักกับสินค้าแบรนด์ GSD กันนะคะสำหรับสินค้าแบรนด์ GSD นะคะ เป็นสินค้าปั๊มน้ำอุตสาหกรรม ซึ่งปั๊มน้ำอุตสาหกรรมนะคะ สามารถใช้สำหรับไฟ สาม เฟส หรือ สามร้อยแปดสิบ โวลต์ได้ค่ะ ซึ่งสินค้าของแบรนด์ GSD นะคะ เรามีสินค้าประเภทต่างๆ ที่สามารถใช้ภายในงานอุตสาหกรรมนะคะ ทั้งปั๊มหอยโข่งนะคะ ปั๊มหอยโข่งแนวนอนนะคะ รวมไปถึงปั๊มจุ่มที่ใช้สำหรับงานต่างๆ root blower นะคะ และเครื่องรีดตะกอนค่ะสำหรับลูกค้านะคะที่สนใจอยากได้ระบบนะคะบำบัดน้ำเสียทางแบรนด์ GSD ก็มีเช่นเดียวกันค่ะ โดยคุณภาพและมาตรฐานของสินค้าแบรนด์ GSD นะคะ ได้รับมาตรฐาน ไอ เอส โอ นะคะ รวมถึงตัวสินค้านะคะของเรานะคะ ได้รับมาตรฐานมีความแข็งแรงทนทาน มี service และบริการหลังการขายเป็นอย่างดี และก่อนส่งมอบถึงมือของลูกค้าทุกๆท่านนะคะ เรามีทีมงานที่จะคอยช่วยประกอบตัวสินค้า และเลือกตัวสินค้าให้ตรงต่อความต้องการของลูกค้า รวมไปถึงมีการทดสอบสินค้าก่อนส่งถึงมือลูกค้าทุกๆท่านนะคะ โดยสินค้านะคะของแบรนด์ GSD ของเรานะคะ จะเป็นการนำเข้าและนำมาประกอบในประเทศนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากได้สินค้าของแบรนด์ GSD ปั๊มน้ำอุตสาหกรรมนะคะ คุณภาพสูง สามารถติดต่อตามช่องทางที่ขึ้นได้เลยค่ะ